วันนี้ดีใจมากๆเลยที่มีโอกาสได้เข้าร่วมอบรมสัมมนาหลักสูตร การพัฒนาตัวเองทั้งการพูดและการจัดประชุมของอาจารย์ การุณนะครับต้องบอกว่ายุคนี้พศนี้ในการทำงานเนี่ยเรื่องของข้อมูลข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เรื่องของการพัฒนาตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเช่นกันนะถ้าเกิดว่าผู้นำต้องการที่อยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีนเนี่ยผมว่าการพัฒนาตัวเองเป็นเรื่องสำคัญครับขอบคุณมากครับ
นี้ดีใจมากๆที่ได้เข้าร่วมโครงการอบรมเทคนิคการเป็นพิธีกรและการจัดประชุมจากอาจารย์การุณชางประยูนขอบคุณอาจารย์มากๆที่ให้ความรู้และเทคนิคของให้แก่ นักธุรกิจของเรานะคะแล้วก็จะนำความรู้นี้ไปใช้ ในการขยายงานและก็ส่งต่อ ทีมงานของเราให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีนโครงการนี้เป็นโครงการที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ ขอเรียนเชิญแล้วก็เชิญชวนสมาชิกทุกท่านถ้ามีโอกาสอย่าลืมเข้าร่วมโครงการนะคะสวัสดีค่ะ
ขอเชิญชวน ชาวกิฟฟารีนทุกท่านนะครับ เข้าร่วม อบรม สัมมนา กันในงานต่อไปเลยนะครับ
วันนี้ครับอยากเชิญชวนทุกคนเลยนะครับที่จะมาทำกิฟฟารีนร่วมกันนะครับกิฟฟารีนเริ่มไม่ยากนะครับตอนนี้ผมก็กำลังศึกษาอยู่นะครับตอบโจทย์ของคนรุ่นใหม่นะครับกิฟฟารีนสมัยนี้ยุคนี้นะครับเพราะเป็นงานที่เราสามารถทำควบคู่การเรียนไปได้นี้กิฟฟารีนนะครับตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างผมนะครับมากมายเลยนะครับมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชีวิตนะครับอยากชวน ทุกคนนะครับที่เข้ามาในกิฟฟารีนร่วมกันนะครับ
ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ที่มาให้ความรู้ และเป็นความรู้ที่ ดีมาก แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติได้เลย คิดว่ายอดขายของเราน่าจะเพิ่มขึ้น ถ้าอาจารย์จัดอย่างนี้เป็นประจำแล้วก็ ไปเรื่อยๆ ให้ทั่วประเทศ ขอบคุณมากค่ะนี่ก็ได้ความรู้มากนะคะ ที่ได้เข้าประชุมวันนี้ทำให้เรากล้าคิดกล้าทำมากขึ้น แล้วก็กล้าที่จะแสดงออกแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้น
แล้วก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะนะคะ แล้วก็สามารถนำไปเป็นแนวทางในการพัฒนาและก็ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ได้มีโอกาสมาเรียนกับอาจารย์ ซึ่งเราได้ความรู้เยอะมากนะครับ สิ่งที่เราไม่เคยทราบมาก่อน สิ่งที่เราไม่เคยทราบมาก่อน เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่อาจารย์แนะนำมาสามารถไปใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับขอบคุณครับ
นี้มีความรู้สึกดีใจมากๆเลยวันนี้ เมื่อวานนี้นะคะ ในเรื่องของหลักสูตรการอบรมการเป็นพิธีกรมืออาชีพนะคะ แล้วก็การจัดประชุม อยากจะเรียนเชิญ นักธุรกิจนะของนักธุรกิจกิฟฟารีนทุกท่านนะคะ มาร่วมเข้าหลักสูตรการอบรม ซึ่งจะมีหลักสูตรในการอบรมเรื่อยๆนะคะ ที่อาจารย์ เก่งนะคะ ได้จัดให้พวกเรานะคะ พวกเราต้องมาเรียนรู้ให้มากๆนะคะ และจะได้มีรายได้แบบพุ่งกระฉูดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย